นั่งเล่าเรื่อง กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปรับชม สี่ คลิปวิดีโอ ผีเก้าอี้กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับ ถ้าหากว่าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอแรกนี้นะครับ ถ่ายได้ในปี สองพันสิบห้า ในเวลาตีสามสิบนาทีนะครับ โดยที่บ้านของเขานะครับได้ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ ถ้าหากว่ามีอะไรขยับเนี่ย กล้องวงจรปิดจะบันทึกภาพทันทีเลยนะครับ แต่เมื่อกล้องได้บันทึกภาพ สิ่งที่ได้บันทึกนั้นคือเก้าอี้ที่หมุนเองไปมา คลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไงไปชมกันครับ คลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอที่สองนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เรียกได้ว่าใหม่มากๆนะครับ เพราะว่าถ่ายได้นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีนี้นั่นเองครับ ในเดือนที่สามในวันที่สี่ก็คือเดือนที่แล้วครับ โดยที่มีชายคนหนึ่งนะครับกำลังนั่งเล่นโน้ตบุ๊กอยู่ดีๆ เก้าอี้ก็ขยับเอง คลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอต่อมาคลิปวิดีโอที่สาม คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ่ายได้ในตอนกลางคืนครับ โดยคลิปวิดีโอนี้นะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็กำลังนอนหลับอยู่นะครับ แต่อยู่ดีๆ เก้าอี้ตรงปลายเท้าเขานั้นก็ขยับเอง จนทำให้กล้องนะครับอัดอัตโนมัติเลย คลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันนะครับ คลิปวิดีโอต่อมาคลิปวิดีโอสุดท้ายแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่อัดได้จากกล้องวงจรปิดเช่นเดิมนะครับโดยผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาก็กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ดีๆแต่อยู่ดีๆนั้นเก้าอี้ตรงข้ามของเธอก็ขยับเองจนสุดท้าย อยู่ดีๆกล้องวงจรปิดก็ตัดไปเองคลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไงไปชมกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ถ้าหากว่าชอบกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้อีกขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ